ไม่ตอนแรกก็ว่าจะรวมกันสำหรับคนที่มีศักยภาพมีใจกุศลอะไรพวกนี้มารวมกันแล้วก็ทำให้ลักษณะของกลุ่มคนหาดใหญ่ไม่ทอดทิ้งกันอะไรเงี้ย
ครับครับ
ซึ่งก็ไม่ได้ทำเฉพาะโควิดนะก็จะทำไปเรื่อยๆ
ครับ
ตั้งเป็นกองทุนกันคนละเล็กละน้อยแล้วก็ระดมทุนกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ครับ
ใครเดือดร้อนที่มันเดือดร้อนเงี้ยมันเดือดร้อนมันไม่ ช่วยตัวเองไม่ได้อะไรเงี้ยนะ
ครับ ครับ
ก็เราก็จะช่วยดูแลกันไม่ให้เขา ไม่ให้อะไรไม่ให้คุณภาพชีวิตเขาแย่หนักก็ดำรงชีวิตไม่ได้กับน้องนั้นนะ
ครับ
ก็คิดกันอย่างนั้นนะเบื้องต้นนะเพราะเราเริ่มที่เรายังไม่ได้คุยกันถึงระดับจังหวัดนะเราคุยเฉพาะในส่วนของหาดใหญ่กันก่อนยังไม่ได้คุยระดับจังหวัดเพราะว่าระดับจังหวัดเนี่ยสเกลกว้างแล้วก็พี่ว่าเวลาทำเนี่ย มันจะยากในแง่ที่ว่ามันต้องคุยกันให้ชัดแล้วก็ ไม่อยากให้มันเป็นลักษณะที่อะไรที่มันเหมือนกับไฟไม่ฟางอ่ะมันไม่ยั่งยืนอ่ะไม่ยั่งยืน
ครับ ครับครับ
พี่ก็เลยว่าจะเริ่มจากที่หาดใหญ่นี่แหละแล้วส่วนคนที่อื่นเขาก็ให้นะเขาก็น่าจะช่วยกันคนในพื้นที่ต่างๆอ่ะ
ครับ
แล้วค่อยค่อยขยายไปสู่จังหวัดก็ว่าอีกทีนึง
ในหาดใหญ่เราจะเริ่มกันยังไงครับ
ก็ตอนนี้เราก็มีกลุ่มก็มีระดมทุนกันได้ระดับหนึ่งแล้วนะ ก็มีทุนกันรวมทุนกัน
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวพี่ว่าจะลงไปเร็วๆนี้แต่ตอนนี้ถ้าใครเดือดร้อนที่มันเดือดร้อนจริงๆเนี่ยก็บอกเรามาได้นะบอกมาได้บอกผ่านเทศบาลบอกผ่านอำเภอมา
ครับ
เราก็พร้อมที่จะเข้าไปช่วยเหลือ แต่ว่าในขณะที่ว่าต้องเดือดร้อนจริงๆนะไม่ใช่มาเป็นการสงเคราะห์
ครับ
แบบว่าแจกของแจกอะไรงั้นเราไม่นั่นนะต้องดูครอบครัวที่เดือดร้อนจริงๆเราอยากช่วยคนที่เดือดร้อนจริงๆแล้วก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้จริงๆอ่ะ
รูปแบบการช่วยเหลือเป็นยังไงครับ
ก็มันก็คงจะมีหลายรูปแบบแหละทั้งเรื่องของสิ่งของทั้งในเรื่องของอาจจะเป็น เงินหรือเป็นทุนการศึกษาสำหรับลูกหรืออะไรพวกนี้มันก็มีหลายๆรูปแบบแล้วแต่ปัญหาของแต่ละคนแต่ละคนแต่ละครอบครัวที่มันที่จะพึงที่จะมีนะ มันไม่ได้ไม่มีอะไรที่ตายตัว
กลุ่มที่เรารวมกันเนี่ยเราเรียกว่ากลุ่มอะไรยังไงครับ
ก็กลุ่มคนตอนแรกนะอย่างที่บอกเราเอาที่หาดใหญ่เป็นหลักก่อนเนี่ยก็ กลุ่มคนหาดใหญ่ไม่ทอดทิ้งกันเนี่ยนะกลุ่มก็ยังไม่ได้ก็ตั้งไปลอยๆอย่างนี้ก่อนยังไม่ได้นั่นอะไร
ที่มีหารือร่วมกันนี่มีหน่วยงานหรือบุคคลท่านใดบ้างครับผม
ก็มีก็ส่วนใหญ่ก็เนี่ยคุณฉัตรแก้ว อธิบดีพีรพล คุณอรุณชัยคุณ แล้วก็คุณลุงรัตน์พวก คุณลุงรัตน์คุณ อาจารย์ยศสาครแล้วก็อาสุพิษพิทักษ์ธรรม
สิ่งที่ประชาชน ได้รับผลกระทบจากโควิดเนี่ยวันนี้เราประกาศเคอร์ฟิวต่อไปอีก 14 วัน เท่าที่ท่านรับทราบเป็นยังไงบ้างครับในหาดใหญ่ครับ
ก็มันก็เป็นสถานการณ์ทั่วประเทศอะมันไม่ใช่เฉพาะหาดใหญ่นะก็เป็นสถานการณ์ลุกลามทั่วประเทศเพราะฉะนั้นทุกคนทุกพื้นที่ก็ต้องช่วยกันควบคุมช่วยกัน โดยเฉพาะแต่ละคนก็ต้องช่วยดูแลตัวเองกันเป็นเรื่องสำคัญอ่ะต้อง มาตรการตัวเองการป้องกันตัวเองให้ตัวเองให้ดีที่สุดสำคัญที่สุด
ครับ
แล้วก็ร่วมมือกับทาง ส่วนงานต่างๆท้องถิ่นอะไรต่ออะไรเพื่อจะได้ทำให้สถานการณ์มันดีขึ้นอ่ะแต่มันต้องร่วมมือกันนะตอนนี้นะมันไม่มีใครที่จะ
ครับ ครับ
มาอะไรอ่ะมานั่นได้มา
ครับ
พึ่งใครอย่างเดียวก็ไม่ได้แหละ
ครับ
ช่วยตัวเองก่อนแล้วก็ ส่วนในงานที่เกี่ยวข้องก็ว่าไป
ในฐานะท่านมีความผูกพันกับหาดใหญ่สงขลาส่งความห่วงใยถึงพี่น้องคนหาดใหญ่สงขลายังไงบ้างครับผม
ก็ด้วยสถานการณ์นะอันนี้มันเราคง ไม่มีใครหรอกที่จะอยู่ได้อย่างมีความสุขนะเพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องเข้าใจถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็
ครับ
แล้วก็ต้องติดตามสถานการณ์รวมทั้งในแง่ของการที่จะต้องดูแลตัวเองเป็นหลักอย่างที่ว่าเนี่ยนะ
ครับ
แล้วก็ช่วยเหลือความร่วมมือกับส่วนอื่นๆรวมทั้ง ดูแลญาติพี่น้องดูแลคนใกล้ชิดนะแล้วก็นอกจากนั้นแล้วก็ให้กำลังใจกันถ้าใครเดือดร้อนอะไรก็บอกกันมานะบอกผ่านอำเภอบอกผ่านจังหวัดเรามีกลุ่มคนที่พร้อมที่จะช่วยเหลือกันตามความจำเป็นนะ
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าถ้ายังไงเนี่ยแล้วก็ในขณะนี้ก็ทางเทศบาลเองจังหวัดเอง หรือนโยบายรัฐบาลก็พยายามที่จะเรื่องของการฉีดวัคซีนอะไรต่ออะไรอยู่ก็คิดว่า สถานการณ์มันก็น่าจะดีขึ้นในระดับหนึ่งในโอกาสต่อไปแต่นั่นก็หมายถึงว่าเราต้องช่วยกันด้วยไม่ใช่ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่ง